แตงโคบสำเร็จพี่น้องจ้ามัน แตงโคบแตงโคบ ที่เบิ่งคลิปให้นางจนจบเนาะจ้ะ เบิ่งคลิปให้แม่นางจนจบแม่นางก็สู้ๆคือเก่าละจ้า สิได้พ่อคุบ่เนาะจ้ะเนาะเมื่อกี้นี่ได้เต็มกระตาดำเลยเนาะจ้ะ รอเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ พี่น้องจ้า วันที่15เนาะจ้ะพี่น้องจ้า ฝนตก ฝนตกใส่ดอก แตงจ้า พี่น้องจ้า แตงมื้อนี้รู้สึกหลายๆเนาะจ้ะ จะแม่นางสิเก็บให้เบิ่งเด้อ หมดล่องนี่ แตงโคบเอาไปเก็บแถวอัน แลดอันได้จัง แตงโคบที่เท่ามัน แตงโคบสำเร็จพี่น้องจ้ามัน แตงโคบแตงโคบ แตงโคบสำเร็จพี่น้องจ้ามัน แตงโคบแตงโคบ สู้ๆ พี่น้องจ้า แตงมื้อนี้รู้สึก หลายๆเนาะจ้ะ จะแม่นางสิเก็บให้เบิ่งเด้อ หมดล่องนี่ที่เบิ่งคลิปให้นางจนจบเนาะจ้ะ เบิ่งคลิปให้แม่นางจนจบแม่นางก็สู้ๆคือเก่าละจ้า เต็มคูอีหลีจ้าฝนกระตกแห้งคลิปนี้ก็จะมีเนาะจ้ะเนาะแม่นางขอฝากในเด้อจ้าแม่นางก็สู้ๆเนาะจ้ะเนาะขอบคุณเพื่อนๆนะคะ เก็บค่ะ กระตาหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ คือเก่าจ้า ฝนตก ฝนตกแล้วพี่น้องจ้ากระสูคือเก่าจ้า ขอบคุณนะคะ ที่เบิ่งคลิปให้นางจนจบเนาะจ้ะ เบิ่งคลิปให้แม่นางจนจบแม่นางก็สู้ๆคือเก่าละจ้า ค่ะ สู้ๆกำลังเนาะ แม่นางก็จะเก็บแตง เต็มคูอีหลีจ้าฝนกระตกแห้งคลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะจ้าเนาะแม่นางขอฝากในเด้อจ้าแม่นางก็สู้ๆเนาะจ้าเนาะขอบคุณเพื่อนๆนะคะ พี่น้องจ้า แตงมื้อนี้รู้สึกหลายๆเนาะจ้ะ เดี๋ยวแม่นางสิเก็บให้เบิ่งเด้อ หมดร่องนี่สิเบิ่งคลิปให้นางจนจบเนาะจ้ะ เบิ่งคลิปให้แม่นางจนจบแม่นางก็สู้ๆคือเก่าละจ้า ค่ะ แตงโคบที่เทาบ่จ้ะ วันที่15เนาะจ้ะพี่น้องจ้า ฝนตก ฝนตกใส่ดอก แตงจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีเช้าวันจันทร์พี่น้องจ้า ฝนตกจ้าฝนตก เช้า <laughs> สู้ๆนะคะ เอาโฮมมากั้ง มาเก็บของที่เก่าแล้วเนาะจ้ะ เดิมค่ะฝนตกค่ะ สู้ๆนะคะ เอาโฮมมากัง พี่น้องจ้า เตียงมื้อนี้รู้สึก หลายๆเนาะจ้ะ เดี๋ยวแม่นางสิเก็บให้เบิ่งเด้อ หมดร่องนี่ กระตาหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ คือเก่าจ้า ฝนตก ฝนตกแล้วพี่น้องจ้ากระสูคือเก่าจ้าขอบคุณนะคะ มาเก็บแผลคือเก่าแล้วเนาะจ้ะ เดิมค่ะฝนตกค่ะ เต็มคูอีหลีจ้าฝนกระตกแห้งคลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะจ้าเนาะแม่นางขอฝากให้เด้อจ้าแม่นางกระสูสูเนาะจ้าเนาะขอบคุณเพื่อนๆนะคะ เต็มคูอีหลีจ้าฝนกระตกแห้งคลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะจ้าเนาะแม่นางขอฝากให้เด้อจ้าแม่นางกระสูสูเนาะจ้าเนาะขอบคุณเพื่อนๆนะคะ เก็บแตงเนาะจ้ะ ตกได้ตกดีเนาะฝนกระสูคือเก่าละจ้าพี่น้องจ้ากำลังเนาะ แม่นางก็จะเก็บแตง สู้ๆพี่น้องจ้า เตียงมื้อนี้รู้สึก หลายๆเนาะจ้ะ เดี๋ยวแม่นางสิเก็บให้เบิ่งเด้อ หมดร่องนี่เต็มคูอีหลีจ้าฝนกระตกแห้งคลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะจ้าเนาะแม่นางขอฝากให้เด้อจ้าแม่นางกระสูสูเนาะจ้าเนาะขอบคุณเพื่อนๆนะคะเต็มคูอีหลีจ้าฝนกระตกแห้งคลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะจ้าเนาะแม่นางขอฝากให้เด้อจ้าแม่นางกระสูสูเนาะจ้าเนาะขอบคุณเพื่อนๆนะคะ สู้ๆนะคะ เอาโฮมมากัง สู้ๆนะคะ เอาโฮมมากัง จะได้พ่อขู่ว่าเนาะจ้ะเนาะเมื่อกี้นี่ได้เต็มกระตาดำเลยเนาะจ้ะ รอเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ พี่น้องจ้า สู้ๆนะคะ เอา